ร่างของเธอเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า ร่างกายอ่อนแอและหนาวเหน็บ เธอเดินผ่านทุ่งนาจนมาถึงต้นตานี ที่ยืนต้นตระหง่านกลางลานโล่งในช่วงเวลานั้น มะลิทรุดตัวลงใต้ร่มใบตานี และสิ้นลมหายใจไปด้วยความโศกเศร้าและความโกรธแค้นในใจ ไม่จบสิ้นเพียงแค่การจากไป วิญญาณของเธอเต็มไปด้วยความเครียดแค้นและทุกข์ทรมานอย่างลึกซึ้ง การตายที่ไม่ได้รับการปฏิบัติอย่างเป็นธรรมทำให้เธอไม่อาจหลุดพ้นจากบ่วงกรรมนี้ได้ วิญญาณของมะลิจึงยึดติดอยู่กับต้นตานี กลายเป็นผีตานีที่รอคอยการล้างแค้น หลังการเสียชีวิตของแม่มะลิไม่นาน ชาวบ้านเริ่มสังเกตเห็นบางสิ่งที่ไม่ปกติ เมื่อเดินผ่านต้นตานีในยามค่ำคืน หลายคนได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาราวกับเสียงของผู้หญิงที่ร้องขอความช่วยเหลือ หรือเรียกชื่อแปลกๆที่